เธอคือทุกสิ่งในความจริงในความฝัน คือทุกอย่างเหมือนใจต้องการ เธอเป็นนิทานที่ฉันอ่าน ก่อนหลับตาและนอนฝัน เธอคือหัวใจไม่ว่าใครไม่อาจเทียม เทียบเท่าเธอฉันโชคดีที่เจอ ได้ตกหลุมรักเธอ ได้มีเธอเคียงข้างกัน คงจะมีเพียงเธอทำให้โลกนั้นหยุดหมุนเพียงเธอสบตาฉัน คงจะมีเพียงเธอที่หยุดหัวใจของฉันไว้ตรงนี้ ตรงที่เธอ เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทางหัวใจฉันมีเธอเพียงคนเดียว เธอคือรักจริงฉันยอมทิ้งทุกทุกอย่างเพียงเพื่อเธอ ดังฟ้าให้มาเจอ ให้เธอคู่กับฉัน ให้เราได้เดินเคียงข้างกันนับจากนี้ คงจะมีเพียงเธอทำให้โลกนั้นหยุดหมุนเพียงเธอส่งตาฉัน คงจะมีเพียงเธอที่หยุดหัวใจของฉันไว้ตรงนี้
I, Barton, take you, Tiffany, to be my wife, to have and to hold from this, from this day forward,
ไม่บ่ฮอด
for better for worse, for richer for poorer, in sickness and in health, to love and to cherish,
ก็
until death us ต้องบอกก็ดัง
ไม่อีกตัวหนึงไปใส่ปะ
Take Barton to be my husband. I promise to be a good one. I promise to look after you.
ทางหัวใจฉันมีเธอเพียงคนเดียว
เขาบอกว่าเขาขอเอ่อทุกคนว่าผ่องขอเป็นภรรยาเขาแล้วก็ผ่องก็บอกว่าขอบาตันเป็นเป็นสามีสามีที่ดีของเขาแล้วผ่องบอกว่าผ่องจะดูแลบาตันให้ดีที่สุดครับ บอกว่าจะดูแลผ่องดีที่สุดผู้ชายคนนี้จะดูแลได้
ดูแลลูกชายทั้งสอง
แล้วก็ลูกชายทั้งสองด้วย วิ่งชา
With this, with this ring, I promise to love you forever, even during football season.
สำหรับแหวนนี้เขาจะรักผ่องตลอดชีวิตเขาเขาสัญญาว่าจะรักตลอดไป ไม่ควร
อย่าโดดอย่าโดดอย่าโดด
ผ่องสัญญาว่าจะให้แหวนนี้สำหรับบาตันแล้วก็เป็นภรรยาที่ดีตลอดไปค่ะ พอแล้วจะแปลอะไร
คนเดียว